เป็นดราม่ามา สองสาม วันแล้วนะครับ วันนี้ก็น่าจะเดินทางมาชัดเจนในหลาย ๆ ประเด็นแล้วนะครับ ทั้งในเรื่องของว่าเราสามารถใช้คำว่าปังชาทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษได้หรือไม่นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านกฎหมายกรมทรัพย์สินทางปัญญานะครับ คุณต๊อบทักษอรสมบูรณ์ทรัพย์นะครับ สวัสดีครับ คุณต๊อบครับ
สวัสดีค่ะผู้ดำเนินรายการทั้งสองท่านคุณเก่งและคุณอุ้มค่ะ
ค่ะ
อ่าครับคุณต๊อบครับก็หลังจากมีดราม่าเรื่องปังชาเนี่ยหลายคนก็สงสัยกันแล้วแหละว่าสรุปว่าตอนนี้ชัดเจนแล้วใช่ไหมว่าปังชาทั้งคำว่าภาษาไทยภาษาอังกฤษเนี่ยเอ่อเราใช้ได้ทั้งสองคำใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะถ้าจะใช้โดดๆใช้ได้เลยค่ะแต่ว่าถ้าจะเอาไปวางในองค์ประกอบอื่นก็อาจจะขอให้ย้อนกลับไปดูนิดนึงว่าอย่าได้วางในรูปแบบที่เจ้าของเครื่องหมายการค้าเขาจดเอาไว้นะคะให้ดูเรื่ององค์ประกอบภาพรวมอื่นด้วยค่ะ
อ่าได้ครับแต่ว่าเพื่อให้เห็นภาพจริงๆเนี่ยปัญหาที่ผ่านมาที่ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยที่ทางร้านเอ่อเขาอ้างว่าห้ามใช้คำว่าปังชาเนี่ยคุณต๊อบลองลองอธิบายภาพรวมหน่อยได้ไหมฮะว่าว่าเครื่องหมายทางการค้าเนี่ยมันมันคืออะไรแล้วก็เราจะเอาไปใช้ได้ในกรณีไหนบ้างครับหรือว่ากรณีไหนที่ใช้ไม่ได้บ้างครับ
ค่ะเครื่องหมายการค้านะคะก็คือสิ่งที่เอาไว้แยกแยะว่าสินค้าและบริการอันนี้มันเป็นของของใครนะคะผลิตโดยร้านไหนใครเป็นคนขายนะคะเพราะฉะนั้นในตัวเครื่องหมายการค้าเองเนี่ยมันจะต้องไม่มีคำที่ บ่งบอกว่าตัวสินค้าที่ขายมันคืออะไรรวมถึงไม่เป็นการชี้แนะว่าของที่ขายมันมีคุณลักษณะหรือคุณสมบัติยังไงเพราะว่าคำเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่คนอื่นก็ควรจะมีสิทธิ์ใช้คำนั้นได้ดังนั้นเวลาที่จดเครื่องหมายการค้านะคะบางครั้งมันก็จะมีหลายองค์ประกอบนะมีภาพมี คำนะคะถ้าสมมติภาพหรือคำเนี่ยมันเล็งถึงสินค้าและบริการกรณีแบบนี้ก็จะต้องถูกสั่งให้สละสิทธิ์ซึ่งพอเจอคำว่าสละสิทธิ์เนี่ยคนก็จะไม่เข้าใจว่าสละสิทธิ์หมายความว่ายังไงนะคะขออนุญาตอธิบายในตรงนี้นิดนึงนะคะว่ากรณีที่คำขอนั้นน่ะถูกสั่งให้สละสิทธิ์นั่นหมายความว่าคำคำนั้นน่ะใครๆก็ใช้ได้แต่จะเอามาใช้ร่วมกับองค์ประกอบอื่นของเครื่องหมายการค้าในภาพรวมแล้วให้มันดูเหมือนและคล้ายจนสับสนหลงผิดและโดยเฉพาะใช้กับสินค้าประเภทเดียวกันน่ะแบบนี้ยังห้ามได้อยู่ค่ะ
ครับ อ่าครับงั้นงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวผมสรุปประเด็นแรกก่อนละกันคือทางทางร้านเนี่ยเขาจดทะเบียนโลโก้ปังชาแต่ว่าไม่ได้จดทะเบียนศัพท์คำว่าปังชาอันนี้ก็คือว่าร้านเข้าใจผิดไปเอง ในตอนแรกอ่ะ
คือเขาเขาจดได้ในภาพรวมอย่างนี้ค่ะแต่ว่าเขาสละสิทธิ์นะคะสละสิทธิ์คือเขาเขาไม่ถือสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวในคำคำนี้ดังนั้นคนอื่นก็เอาไปใช้ได้ซึ่งปัญหาที่เกิดอ่ะมันเกิดจากเครื่องหมายการค้าหนึ่งตัวของเขาอะค่ะที่เขาเพิ่งยื่นมาหลังที่สุดแล้วก็มีการนำสืบเพิ่มเติมว่าเครื่องหมายตัวนี้เขาใช้โลโก้แบบนี้มานานมากแล้วแล้วก็ประชาชนก็จำได้ว่าอันนี้คือเครื่องหมายเขาเพราะฉะนั้นในกรณีหลังเนี่ยคำเครื่องหมายตัวนั้นอย่างเดียวนะคะ
อืม ครับ อืม
นายทะเบียนไม่ได้สั่งให้สละสิทธิ์เพราะว่าตามกฎหมายอ่ะถ้าเจ้าของเขานำสืบได้ว่าเขาใช้ต่อเนื่องมายาวนานแล้วคนรู้ว่าเป็นเครื่องหมายการค้าก็จะจดได้ในภาพรวมตรงนั้นโดยไม่ต้องสละสิทธิ์เพราะว่าปังชา ทีนี้พอคำขอหลังเนี่ยมันไม่ต้องสละสิทธิ์คำว่าปังชาเจ้าของเขาก็คงเข้าใจไปเองว่าคราวนี้ไม่สละสิทธิ์ก็แปลว่าฉันมีสิทธิ์ในคำคำนี้สิแล้วก็เลยไปไล่จับคนอื่นเอาค่ะ
อืม อ่ะอย่างนี้ถ้า
แต่ซึ่งตรงนี้ในความเป็นจริงนะคะ ผลมันทางกฎหมายมันไม่แตกต่างกันกรณีสละสิทธิ์กับไม่ได้สละสิทธิ์เพราะว่าเราจดเครื่องหมายการค้าให้เป๊ะๆแล้วคุณก็มีสิทธิ์ได้แค่นั้นคือคุณต้องใช้ทั้งพวงอ่ะคุณต้องใช้ทุกองค์ประกอบร่วมกันไม่สามารถจะดึงเฉพาะส่วนใดส่วนหนึ่งไปเคลมสิทธิ์เป็นของตัวเองได้ค่ะ
อืม อ่ะก็คือว่าถ้าถ้าเกิดจะใช้คือต้องจะไปใช้ทั้งก้อนเลยไม่สามารถ
ใช่ค่ะ
ดึงส่วนไหนส่วนหนึ่งไปไปใช้ได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะจะดึงเฉพาะคำว่าปังชาไป
อืม
ใช้แล้วก็ไปเที่ยวบอกคนอื่นว่าห้ามใช้เพราะว่าฉันได้ส่วนนี้ส่วนเล็กๆส่วนนี้ในเครื่องหมายการค้าอันนี้มันก็ไม่ได้ค่ะ
อืมอ่ะ
แล้วทีนี้นะคะที่มีการส่งโนติไปตามร้านต่างๆอะค่ะอย่างเงี้ยมันยังมีผลต่อการกฎหมายที่จะฟ้องร้องอยู่หรือไม่คะ
ในส่วนของการส่งโนติสนะคะจริงๆเป็นกระบวนการทางกฎหมายอย่างหนึ่งซึ่งเจ้าของสิทธิ์เขาจะใช้เพื่อเวลาที่เวลาไปฟ้องศาลเนี่ยมันก็เป็นการบอกเจตนาว่าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปคุณคุณจะบอกว่าคุณไม่รู้แล้วล่ะว่าฉันจดเครื่องหมายการค้าไว้อะไม่ได้แล้วนะคะซึ่งโนติสเนี่ยมันไม่ได้มีรูปแบบทางกฎหมายว่าต้องเขียนยังไงแต่ว่ามันก็จะเป็นสไตล์การเขียนของทนายแต่ละคนที่จะดุมากดุน้อยซึ่งกรณีนี้ก็จะใช้ถ้อยคำแล้วก็รวมถึงมีการระบุค่าเสียหายไปซึ่งปกติโนติสมันไม่ควรต้องระบุค่าเสียหายไปขนาดนั้นเพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะจะได้ไม่ได้ศาลต้องดูก่อนว่าคุณละเมิดไหมแล้วศาลก็จะให้ค่าเสียหายตามที่นำสืบได้จริงๆอะค่ะ
อืมค่ะแล้วอย่างนี้ที่ทางผู้เสียหายโดนถูกอ่าส่งเอกสารไปแบบเนี้ยค่ะตอนนี้จะต้องทำยังไงบ้างแล้วจะต้องทำยังไงต่อในขบวนทางกฎหมายไหมคะ
เอ่อตอนนี้ค่ะพอเราเกิดเหตุการณ์อันนี้ขึ้นนะคะก็ทำให้รู้สึกว่า ประชาชนน่ะที่เป็นผู้ประกอบการก็อาจจะต้องเกิดความอกสั่นขวัญแขวนบ้างเวลาที่เห็นโนติสอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
เรียนอย่างนี้ก่อนเวลาที่ได้โนติสจากใครนะโทรมาปรึกษาที่กรมทรัพย์สินทางปัญญาได้นะคะเรามีฝ่ายกฎหมายที่ให้บริการในส่วนนี้คือเราจะช่วยดูให้ในเบื้องต้นก่อนล่ะเพราะว่าบางครั้งเจ้าของสิทธิ์เองก็อาจจะเข้าใจสิทธิ์ของตัวเองมากจนเกินไปหรือว่า
ค่ะ
น้อยจนอาจจะคลาดเคลื่อนตรงนั้นได้นะคะเราจะช่วยวิเคราะห์ให้เบื้องต้นก่อนว่าเออมันเหมือนหรือคล้ายกันยังไงเราก็ค่อยแนะนำกันต่อไปว่าเออนั้นคุณควรจะดำเนินการทางกฎหมายอย่างไรแต่ถ้ามันมีปัญหาข้อพิพาทขึ้นมาจริงๆเนี่ยกรมก็มีการให้บริการไกล่เกลี่ยระงับข้อพิพาททางเลือกนะคะเราจะเป็นคนกลางให้ทั้งสองฝ่ายอ่ะมาพูดคุยกัน ซึ่งบางครั้งเนี่ยเวลาที่ได้คุยกันดีๆและมีคนกลางช่วยให้ข้อกฎหมายทั้งสองฝ่ายมันก็จะจบกันด้วยดีโดยที่ไม่ต้องไปสู่การฟ้องศาลค่ะงั้นเบื้องต้นถ้าเจอโนติสลักษณะนี้โทรมาปรึกษากับกรมก่อนได้นะคะยังไม่ต้องตกใจหรือดำเนินการอะไรค่ะ
อ่ะคุณตอบครับมันยังมีอีกประเด็นหนึ่งคือว่าถ้าเกิดถามในภาพรวมทั่วไปเนี่ยถ้าเกิดว่ามันมันมีร้านร้านหนึ่งเนี่ยไปไปขอจดอ่าสิทธิบัตรแต่ว่าปรากฏว่ามารู้ทีหลังว่าไปก๊อปปี้
ค่ะ
หรือว่าไปไปลอกเลียนอ่าอีกร้านหนึ่งที่ยังไม่ได้จดสิทธิบัตรอย่างเงี้ยทางทางกรมเนี่ยก่อนรับจดเดี๋ยวเขามีการตรวจสอบไหมฮะหรือว่ามันต้องดำเนินการยังไงครับ
เอ่ออันนี้เข้าใจว่าทางคุณเก่งน่าจะหมายถึงเป็นเครื่องหมายการค้าถูกไหมคะ
อ่าใช่ใช่ครับใช่ครับ
อ่ะอาจจะเพราะว่าเครื่องหมายการค้าเนี่ยเขาคุ้มครองคนที่ยื่นคำขอก่อนนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าคนอื่นที่เป็นเจ้าของสิทธิที่แท้จริงแต่ว่าแม้ว่าจะไม่ได้ยื่นก่อนนะคะเจอกรณีแบบนี้มาสามารถที่จะร้องขอต่อคณะกรรมการเครื่องหมายการค้าที่จะให้เพิกถอนเครื่องหมายการค้าอันนั้นก็ได้ถ้าถ้าตัวเองเป็นเจ้าของจริงๆนะเราก็ มีการใช้เครื่องหมายการค้านี้เอามาก่อนแล้วคนนั้นน่ะเขาใช้สิทธิ์โดยไม่สุจริต ค่ะ
อืม
แล้วก็ในส่วนที่ถ้าเป็นการใช้ก่อนนะคะแล้วก็ไม่ต่างคนต่างใช้ไม่ได้รู้จักกันเลยอะไรเงี้ยก็สบายใจได้อย่างหนึ่งว่าสิทธิ์ในเครื่องหมายการค้าเนี่ยมันไม่ได้มีสิทธิ์ย้อนหลังนะคะมันคุ้มครองนับแต่วันที่เราที่กรมทรัพย์สินทางปัญญารับจดทะเบียนแต่ว่าย้อนไปให้ถึงวันที่คุณยื่นคำขอเท่านั้นถ้าสมมติว่ามันเป็นการกระทำที่เกิดขึ้นก่อนที่จะยื่นคำขอด้วยซ้ำอ่ะแบบนี้ก็ไม่ต้องกังวลว่าเขาไม่มีสิทธิ์ไปฟ้องละเมิดเครื่องหมายการค้าแล้วเรียกค่าเสียหายจากคุณแน่นอน
อ่าครับแล้วก็อ่าประเด็นสุดท้ายครับคุณต๊อบครับอ่าพอมันมีประเด็นปังชาเนี่ยหลายๆคนเนี่ยเขาก็สนใจที่อ่าจะไป ไปจดกับทางกรมทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยกระบวนการเนี่ยมันยุ่งยากไหมฮะในในในการที่ต้องไปจดและต้องใช้หลักฐานอะไรบ้างครับ
กระบวนการจริงๆไม่ยุ่งยากนะคะยื่นออนไลน์ก็ได้นะคะหรือว่ามาที่กรมก็ได้แต่ว่าเบื้องต้นก่อนอื่นนะคะถ้าเราออกแบบเครื่องหมายการค้าเสร็จแล้วอ่ะอยากให้มาตรวจค้นในฐานข้อมูลของกรมทรัพย์สินทางปัญญาก่อนว่าเหมือนหรือคล้ายกับของใครไหมก่อนจะเริ่มดำเนินการก็จะได้สบายใจก่อนนะคะซึ่งการตรวจค้นเดี๋ยวนี้ไม่ยากแล้วนะคะเข้าไปที่เว็บไซต์กรมทรัพย์สินทางปัญญาหรือว่าจะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาก็ได้นะคะแล้วก็เลือกสืบค้นเครื่องหมายการค้าด้วยภาพ เราก็หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมานะคะเราก็ถ่ายภาพรูปโลโก้ที่ตัวเองออกแล้วก็เดี๋ยวระบบเนี้ยมันก็จะประมวลผลเทียบเคียงมาให้ว่าคำหรือภาพที่คุณใช้ในเครื่องหมายเนี้ยมันมีใครบ้างที่จดเอาไว้แล้วหรือว่ายื่นขอแล้วแล้วมีความใกล้เคียงกันซึ่งตรงนั้นเนี่ยถ้าดูแล้วไม่เหมือนกับคล้ายของใครนะคะก็สามารถที่จะดำเนินการในเรื่องของการยื่นคำขอได้ค่ะ
อ่าแล้วถ้าเกิดเรายื่นออนไลน์นี่เอ่อกระบวนการเนี่ยมันมันใช้เวลานานไหมครับกว่ากว่าที่อ่าทางกรมจะรับจดแล้วเราจะต้องไปรับหลักฐานที่ที่กรมทรัพย์สินทางปัญญาใช่ไหมฮะ
ค่ะระยะเวลาตอนนี้ไม่ไม่เยอะนะคะจริงๆขึ้นอยู่กับปริมาณว่ายื่นรายการสินค้าเยอะแค่ไหนอะค่ะ ตอนนี้เฉลี่ยเราอยู่ที่ประมาณ หกถึงแปด เดือนนะคะถ้ายื่นรายการสินค้าไม่เยอะมากเนี่ยภายในหกเดือนเราจะแจ้งคุณได้แล้วล่ะว่าเครื่องหมายตัวนี้มันน่าจะจดได้หรือไม่หรือว่าถ้ามันจดไม่ได้มันต้องแก้ไขยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่ะอันนี้ก็ชัดเจนนะครับวันนี้ต้อง
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณคุณต๊อบมากเลยนะครับคุณต๊อบทักษอรสมบูรณ์ทรัพย์นะครับผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านกฎหมายกรมทรัพย์สินทางปัญญานะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ
สวัสดี
ขอบคุณครับ
สวัสดี
ค่ะ
อ่ะอันนี้ก็เบาใจได้นะสำหรับอ่าร้านที่โดนยื่นโนติสนะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะก็ยังไม่ต้องทำอะไรนะ
ใช่แล้วก็สามารถเข้าไปสอบถามเขาได้เลยว่าหลังจากนี้เราจะเอายังไงกันต่อดี
นะ อ่ะครับแล้วก็
เดลินิวส์ร่วมด้วยองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี จัดงานวิ่งการกุศลยิ่งใหญ่ D Run for Life สองพันยี่สิบสาม by Dailynews ติดตามการสมัครได้ที่ Facebook Fanpage D Run for Life สองพันยี่สิบสาม by Dailynews หรือ Dailynews Online ทุกแพลตฟอร์ม แล้วเจอกัน สิบห้า ตุลาคมนี้